Hello สวัสดีค่ะทุกคน และแล้วในที่สุดแมวฟ้าก็ได้สมุดระบายสี Small Victory ชัยชนะเล็กๆ ของศิลปินโจฮันนา บาสฟอร์ดมาครอบครองในมือเรียบร้อยนะ ซึ่งก็เป็นสมุดระบายสีขนาดกระทัดรัด A5 นะคะ ได้มาจากร้านคิโนคุนิยะ ซึ่งเป็นร้านหนังสือญี่ปุ่นที่ขายหนังสือต่างประเทศจะค่อนข้างราคาถูกกว่าใน Shopee นะคะ หรือว่าถ้าหมดก็สามารถดูได้ใน Amazon ญี่ปุ่นแล้วก็ Amazon อเมริกานะ ซึ่งโจฮันนา บัสฟอร์ดก็เป็นศิลปินที่เรารู้จักคุ้นเคยกันมานานนะ แล้วก็เล่มที่เขาดังๆก็คือ Secret Garden ใช่ไหมคะ ซึ่งมาฟ้าก็มีแล้ว Enchanted Forest ชื่อภาษาไทยจำไม่ได้ละ เวอร์ชันศิลปิน Artist Edition มาฟ้าก็มีแล้วก็เลยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสนใจเวลาที่เล่มไหนมีแล้วจะไม่ค่อยมีซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เล่มที่อาจจะเล็งๆไว้บ้างก็จะมีเล่มRoom of Wonders ที่จะเป็นเกี่ยวกับภาพภายในบ้านอะไรเงี้ย ก็อยากได้ แต่ว่ายังไม่อยากได้มากเท่าเล่มนี้ เล่มนี้ส่วนหนึ่งก็แบบป้ายยาด้วยความที่มันออกใหม่ ใครๆก็โพสต์ใช่ไหม แล้วก็มันเป็นสมุดระบายสีที่รวมมิตรผลงานของคุณโจฮันนา บาสฟอร์ด คือไม่ว่าจะเป็นในเล่ม Secret Garden Lost Ocean ในเล่ม Christmas Room of Wonder คืองานหลายๆเล่มที่ผ่านมาก็จะรวมมิตร แล้วก็จะถ่ายทอดลงไปในเล่มนี้ ซึ่งจุดประสงค์เขาต้องการให้เราได้มีโอกาสระบายสีแม้เพียงจะไม่กี่นาทีก็อยากให้ได้ระบาย แล้วก็รู้สึกดี รู้สึก happy กับตัวเอง ก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นภาพเล็กๆนะ ซึ่งมีภาพหลายๆอย่างเลยทั้งดอกไม้ผลไม้คือแบบรวมมิตรไว้นะ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันของสำนักพิมพ์อเมริกานะ สังเกตง่ายๆ Color มันจะสะกดแบบนี้นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันของอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเป็น COLOURING ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย กระดาษคือดีมาก มาฟ้ามี Secret Garden ของจีน กระดาษออกขาวๆนะ แล้วคือแบบเราระบายเสร็จอะเวลาเราถ่ายรูปมันเหมือนภาพใหญ่ปกติใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือภาพเล็กๆแค่นี้เองอะมันรู้สึกแบบตะมุตะมิน่ารัก แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราได้ระบายภาพหนึ่งเสร็จในเวลาอันสั้นเนาะ จริงๆมันวันนี้ที่มาฟ้าเจิมไปคือภาพนี้นะ เวลาถ่ายรูปก็จะแบบเหมือนภาพใหญ่ แต่จริงๆภาพมาจาก 1/6 ของหน้านะ แล้วคือกระดาษมีความหนามาก ซึ่งตอนแรกมาฟ้าเป็นห่วงว่าเวลาเปิดระบายจะติดตรงสันหรือเปล่า ก็ไม่มีปัญหา พอได้มาเราก็แบะให้สุดก่อน หน้าแรก ปกหน้าแรกกับด้านหลัง เวลาที่เราระบายสีก็จะได้ถนัดนะ คือ flip through ก็เห็นมีลง YouTube ไปเยอะนะ นี่มาฟ้าก็เลยจะมา flip through ให้เพื่อนๆชมกันเล็กๆน้อยๆเร็วๆเนี่ยกระดาษหนามากนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษที่แบบถนอมสายตา ไม่ขาวตัวนะ คือหนามาก สีน้ำได้นะ แล้วคือสวยมากอะ ชอบตรงที่แบบมีเหลือบทองๆ Small Victory นะคะ สงวนราคามาฟ้าสอยมารวมค่าส่งด้วยก็อยู่ที่600นิดๆนะ ก็มา flip through ไวๆนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบเหมาะทั้งคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ระบายสีอยู่แล้ว อันนี้เห็นคนระบายเยอะภาพผีเสื้อ เดี๋ยวจะแจมด้วยแล้วก็รถเล็กๆ น่ารักมาก วันละนิดวันละหน่อย นี่แมวฟ้าก็เลือกภาพนี้เลยท้องฟ้าก้อนหินทะเลแบบ basic basic ระบายเจิม เรือบ้านนะ แมลง แมวฟ้าแอบชอบหอยทากนะ หอยทากแล้วก็มีเป็ด อยากระบายเป็ดในนี้นะ แล้วก็ดอกไม้ก็ไม่ใหญ่มากตะมุตะมิ ถ้าใหญ่แบบใน Secret Garden แมวฟ้าแอบรู้สึกสะพรึง มีขนมด้วยนะคะ ขนมตะมุตะมิน่ารักมาก คือลงสียังไงก็สวยเพราะลายเส้นเขาสวยอยู่แล้วนะ ลายเส้นสวยมาก แล้วคือแบบระบายวันละนิดวันละหน่อยนี่คือแบบบอนไซใช่ไหม แล้วก็มีบ้านเล็กๆอยู่ข้างบนอีก ก็จะมีภาพที่ใหญ่หน่อย คือหน้านี้นะ ภาพที่ขนาดไซส์ปกติ แล้วก็สังเกตว่าภาพระบายสีช่วงนี้จะฮิตอะไรที่มันอยู่ในขวดแก้วขวดโหลนะ จะเห็นบ่อยๆ ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกัน เพื่อนๆพอทราบไหม ทำไมภาพแนวนี้ถึงฮิต เนี่ยภาพเป็ดที่แม่ฟ้าบอกอะอยากระบาย น่ารัก เป็ดคู่ อันนี้ปลา แต่ที่ท้าทายก็คืออยากระบายดอกไม้ เพราะไม่ค่อยได้ระบายดอกไม้ อยากฝึกระบายดอกไม้ให้มากขึ้น คือสำหรับมือใหม่ก็อารมณ์คล้ายๆระบายภาพมันดารานะคะ มันก็จะเป็นภาพเล็กๆ ระบายไปช่องต่อช่อง น้องหมา ที่แม่ฟ้าชอบแม่ฟ้าชอบไดโนเสาร์นะ มีในเล่มนี้ด้วยไดโนเสาร์ ซึ่งภาพไดโนเสาร์อะมาฟ้าถือว่ามันแหวกแนวสำหรับงานของคุณโจฮันนาบัสฟอร์ดนะ ไม่ค่อยเห็นเขาวาดเกี่ยวกับสัตว์เท่าไหร่ โดยเฉพาะไดโนเสาร์ อันนี้เต่า เต่าน่ารักมาก เห็นคนระบายเยอะเหมือนกัน ช่วงก่อนหน้านี้ที่ฮิตกันออกใหม่ก็จะเป็นของคุณริต้าเบอร์มัน ซึ่งมาฟ้าเลือกเล่มเอเชีย นั้นก็ดีมากๆเลยสวยมากๆเหมือนกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของ Small Victory หาไดโนเสาร์ไม่เจอ อ๋อ อันนี้มังกรมันจะมีไดโนเสาร์ด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยปกติงานลายเส้นของคุณโจฮันน่าเขาจะค่อนข้างออกแนวมนๆกลมๆอ่ะ ไม่ค่อยเห็นอะไรที่แบบเป็นแนวเหลี่ยมๆตัดๆ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากระบายภาพนี้มากที่สุดเลย ภาพนี้แอบนึกถึงดอกกระดังงานะคะ ส่วนใหญ่ภาพของคุณโจฮันน่าจะแนวแบบกลมๆมนๆแบบแนวนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่เอาไว้เทสสีนะ ดูสิทุกคน ภาพมันเล็กแค่นี้เองอะ นิดนึง น่ารักมากๆนะ ใครที่อยากระบายสีไม่รู้จะเริ่มต้นด้วยเล่มไหนก็เชียร์เล่มนี้นะคะ Small Victory ของโจฮันน่าบัสฟอร์ด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Happy Coloring ค่ะ บ๊ายบาย